สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวไปวัดกับป้าชีสัปดาห์นี้ ทำยำกุนเชียงไปวัดกันนะคะ
ตรงที่สติจะเกิดขึ้นเองนะใจจะตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้หัดดูความรู้สึกของตัวเองไป เศร้า ให้รู้ความรู้สึก นอนมากไปก็เฉื่อยใช่ไหม นอนน้อยไปก็ทื่อๆนุ่มนวลเป็นกลางมีความสุข เมื่อจิตไม่ดิ้นมันจะเห็นสภาวะทั้งหลายผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เป็นสิ่งที่ไม่มีจริงก็คือสุขถาวรสงบถาวรมีถาวรไปหาของเติมภาวนาเริ่มใช้ได้แล้วหลงไปเรารู้เอาหลงไปเรารู้เอาครับ ค่อยฝึกไป
อารมณ์ที่เรารู้สึกดูอยู่เรื่อยๆ
เราไม่เห็นนะมันมาช่างมันเถอะ ได้แค่นี้ก็แค่ได้ฟังซีดีหลวงพ่อบ้างยังเห็นตัวแล้ว พอเรารู้อย่างเป็นกลางแล้วทุกอย่างก็จะแสดงความจริงให้ดูเขาผ่านมาแล้วเขาก็ผ่านไปไม่มีคน ไม่ได้ทำอะไรรู้เฉย สังเกตดี ดูออกไหมมันทำงานได้ยังไง มันไหลไปแวบแวบแวบไป
แกว่งแกว่งไกวไกว เราจะไม่เห็นใจที่มัน
ใจออกมา ตอนนี้ที่ของเรากิเลสมารู้ว่ากิเลสมาแล้วใจไหลเข้าไปรวมกับกิเลสรู้ว่าใจมันไหลเข้าไปไม่ต้องอยาก
เคลื่อนไหว สัมผัสรู้เป็นยังไงมันบอกไม่ได้ เป็นภาษาจิตต้องไปสัมผัสดู สัมผัสดู บอกไม่ได้สัมผัสรู้มันต้องรู้สึกรู้ซื่อๆรู้มันบอกไม่ได้หรอก เป็นบอกได้เพราะว่าเราไม่มีวันเข้าใจว่าเราจะ
อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับยำกุนเชียงมาวัดกับป้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ